ซุปเปอร์เคนย่า อาบแดดอาบแดดแล้วก็เข้าห่มครับพี่น้องครับกินอาหารครับพี่น้องครับ อาหารคนนิดหน่อยครับนิดหน่อย ก็โตแล้วโตเต็มที่แล้วพี่น้องครับ ยังยังไม่เต็มที่ครับโตอายุครบสามปีพี่น้องครับ สามปีแล้วครับซุปเปอร์เคนย่าเฮาครับโดยความทนุถนอมเลี้ยงดูมาเป็นอย่างดีครับแข็งแรง สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงครับพี่น้องครับซุปเปอร์เคนย่าของเราครับ น้ำเชื้อก็สามปีเต็มๆชุดที่ ชุดที่สี่ของปีหกแปด หมดแล้วนะครับพี่น้องครับหมดแล้วครับ สี่ร้อยโดสเกลี้ยงครับเกลี้ยงถังครับพี่น้องครับ เกลี้ยงเกลี้ยงครับสามร้อยสามปีสี่ร้อยโดสครับเกลี้ยงแล้วครับ ซุปเปอร์เคนย่าของเราขอบคุณพี่น้องหลายๆที่อุดหนุนจุนเจือดูแลแก่นทองฟาร์มมาโดยตลอดครับ ซุปเปอร์เคนย่าของเราก็ให้ลูกเป็นที่น่าพอใจครับพี่น้องครับ เดือนมิถุนากรกฎาสิงหานี่ลูกจะออกมาเยอะแล้วพี่น้องครับ ครับก็ออกมาชุดแรกก็โอเคครับพี่น้องครับ เป็นที่ได้รับการยอมรับ จากพี่น้องทุกเสียงทุกสายครับ ของคนเลี้ยงวัวครับพี่น้องครับ ซุปเปอร์เคนย่าครับ กินอาหารกินน้ำแล้วก็เตรียมพักผ่อนครับพี่น้องครับ ลูกชายเฮาครับพี่น้องครับซุปเปอร์เคนย่าฝากเป็นกำลังใจฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเด้อ ครับบรรยากาศของแก่นทองฟาร์ม เรือนจิมแฟร์แรงวัวงามก็กำลังจะเสร็จครับพี่น้องครับกำลังจะเสร็จแล้วครับ จูดี้จูดี้ของเราก็ท้องแก่ครับพี่น้อง หนาหนาตาสร้างครับพี่น้องครับ เป็นลังหนาหนาตาสร้างยังไงเลยครับพี่น้องครับ จะครบเก้าเดือนแล้วครับพี่น้องครับฝากติดตามด้วยนะครับ